นานาคะ ชูเปา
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 กระเป๋านักเรียน
กระเป๋านักเรียน
เชียนปี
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 ดินสอ
ดินสอ
ชู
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 แปลว่าอะไร หนังสือ
หนังสือ
ฉือจื้อ นี่พี่นานาบอก ฉือจื้อ
ฉือจื้อ
แปลว่าไม้บรรทัด
แปลว่าไม้บรรทัด
ไหน อ่ะ อันนี้ พี่นานาระบายเรื่องอะไร กระต่ายใช่ไหม ของพี่นานาเป็นกระต่าย 兔子
นั่นของกระต่ายอันนี้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอานี้ก่อน 兔子
兔子
กระต่าย
กระต่าย
อันนี้เหนี่ยว
อันนี้ไม่ใช่กระต่ายนะ
ไม่เป็นไรอ่ะ 兔 อันนี้เหนี่ยว
เหนี่ยว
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 นก
นก
หมา
หมา
ม้า
หมา
ยา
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 เป็ด
เป็ด
ฉิงว่า
ว่า
ฉิงว่า
ว่า
กบ
กบ
兔子
兔子
กระต่าย
กระต่าย
鸡
鸡
ไก่
ไก่
อ่ะ เราจะมาอ่านอันนี้กันใหม่อีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะพาให้ระบายสีแป๊บนึง แป๊บนึงนะ ชูเปา
ชูเปา
กระเป๋านักเรียน
กระเป๋านักเรียน
เชียนปี
เชียนปี
ดินสอ
ดินสอ
ชู
ชู
หนังสือ
หนังสือ
ฉือจื้อ
ถ้าเรียนอันนี้เสร็จเดี๋ยวเพื่อนถ่ายรูปให้ เดี๋ยวเพื่อนถ่ายรูปสั่ง